เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆพร้อมใช้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Corona ท้ายแยกครับ ปี เก้าเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซี เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างยังดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ ขับนิ่มๆครับ กว้างขวางนั่งสบาย เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าเบาะหนังครับ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับ จอสัมผัสนะครับ เป็นจอ Android ครับ นะครับ สีสันก็สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ภายในสวยภายนอกก็โอเคครับ กว้างขวางนั่งสบายครับคันนี้ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้เลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูคันนี้กันรอบๆก่อนนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นเลยนะครับ ภาษีหกหกนะครับ ปีหกหกเลย ใช้กันปีหน้าครับ ขับดี เล่มพร้อมครับ ภายในเบาะหนังดำสวยๆ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ นัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ นะครับ เบาะหนังดำด้ายแดงครับ ห้องโดยสารสะอาด ห้องเครื่องก็สะอาดเช่นกันครับ คานหน้าเรียบๆเลย แม็กสวยครับ พวงมาลัยแต่งนะครับ ภาษีปีหน้าครับ มีนาปีหน้าใช้กันยาวๆครับ นี่ครับ สนใจก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ ได้ไม่คลาดกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ